สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูปราลิชัดบุญจงนะคะหรือคุณครูจอยนะคะวันนี้เรามาขึ้นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะในเรื่องของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดบึงไม้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะในสาระที่ 1 การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของระบบย่อยอาหารไปแล้วนะคะวันนี้เรามาขึ้นในเรื่องนี้ค่ะระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะเราจะเรียนด้วยกันแค่2เรื่องก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเยอะไปเราจะเรียนเรื่องความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะค่ะแล้วก็ 2 การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะค่ะเราจะเรียนแค่2เรื่องนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ ความหมายนะคะและอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นการกรองของของเสียเนี่ยที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นน้ำยูเรียออกจากกระแสเลือดนะคะและขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะนะคะ ต่อมานะคะระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยได้แก่ ไตกรวยไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะเพราะทำหน้าที่ในการกรองของเสียนะคะจากเลือดให้อยู่ในรูปของน้ำปัสสาวะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ อันนี้คืออวัยวะที่สำคัญนะคะในระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะอวัยวะสำคัญมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอย่างแรกเรามาดูที่กรวยไตนะคะกรวยไตเนี่ยเป็นทางผ่านนะคะให้น้ำปัสสาวะเนี่ยไหล นะคะไหลมารวมกันนะคะนี่อันนี้นะคะที่ลูกศรชี้นะคะกรวยไต นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูไตข้างซ้ายกันก่อนนะคะอันนี้คือไตข้างซ้ายนะคะ ไตข้างซ้ายนะคะที่มีลูกศรชี้มาต่อมานะคะเรามาดูในท่อไตนะคะท่อไตนะเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะนะคะลงสู่กระเพาะปัสสาวะอันนี้คือท่อไตนะคะท่อไตเห็นไหมเป็นเส้นๆนะคะเส้นสีเหลืองนะคะอันนี้คือท่อไตนะ ต่อมานะคะเรามาดูไตข้างขวานะคะไตข้างขวาก็คือตรงนี้เลยนะคะคล้ายๆเหมือนกับไตข้างซ้ายเลยนะคะเหมือนกันนะคะต่อมาเรามาดูที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะคือตรงนี้นะคะกระเพาะปัสสาวะมีหน้าที่อะไรเราไปดูกันกระเพาะปัสสาวะเป็นที่เก็บของปัสสาวะนะคะเมื่อมีปริมาณมากจะยืดหดตัวนะคะทำให้รู้สึกปวดและขับถ่ายปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะนะคะเมื่อไหร่ที่นี่เห็นไหม ที่ครูจอยชี้ที่ครูจอยวงไว้อันนี้นะคะคือกระเพาะปัสสาวะเดี๋ยวลบใหม่มันใหญ่ไปนะคะเดี๋ยวไปสับสนกับท่อปัสสาวะนะคะอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะเห็นไหม กลมๆแดงๆเนี่ยนะคะคือกระเพาะปัสสาวะเมื่อไหร่ที่น้ำเนี่ยถูกลำเลียงมานะคะจนมาอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะนะคะเยอะและเต่งนะคะก็จะทำให้เราเกิดการปวดปัสสาวะนะคะตรงนี้แหละ นะกระเพาะปัสสาวะนี่แหละที่ทำให้เราเกิดการปวดปัสสาวะนะคะเมื่อไหร่ที่เราปวดเนี่ยเราก็จะต้องถูกลำเลียงมาที่ไหน ท่อปัสสาวะนะคะท่อปัสสาวะคือตรงนี้เลยนะคะด้านล่างเนี่ยเป็นเส้นๆนะคะท่อปัสสาวะเนี่ยเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะออกนอกร่างกายนะคะเมื่อไหร่ที่เราอยากจะปวดฉี่ปวดปัสสาวะนะคะเราก็จะฉี่ทางท่อปัสสาวะนี่แหละนะคะ เราไปดูต่อไปนะคะ ต่อมานะคะการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะการทำงานของอวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอย่างแรกเลยไตนะคะมีหน้าที่คือกรองของเสียออกจากเลือดนะคะให้อยู่ในรูปน้ำปัสสาวะนะคะนี่นะคะนี่ไตจะขับออกมาเป็นน้ำปัสสาวะเห็นไหมมายังท่อไต มายังท่อไตนะคะท่อไตก็ถูกลำเลียงออกไปอีกน้ำปัสสาวะถูกลำเลียงออกไปอีกไปยังไหนล่ะไปยังกระเพาะ ปัสสาวะนะคะเป็นที่เก็บสะสมของน้ำ ปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะครูบอกแล้วว่าเป็น ที่สะสมของน้ำปัสสาวะนะคะเมื่อไหร่ที่เราปวดมากๆมันก็จะเต่งเต่งเต่งแล้วทำให้เราเกิดการปวดนะคะ เมื่อเราเกิดการปวดแล้วเนี่ยเราอยากจะถ่ายออกมาและเราจะถ่ายออกมาทางไหนยังเป็นน้ำปัสสาวะอยู่คะตรงนี้ เราก็จะถ่ายออกมาที่ท่อปัสสาวะนะคะขับปัสสาวะออกนอกร่างกายนะคะเมื่อไหร่ที่เราปวดมากๆและเราฉี่ออกมามันก็จะผ่านทางท่อปัสสาวะนะคะเราไปดูกันต่อนะคะ มาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาพละศึกษากันด้วยนะคะโดยวันนี้ครูจอยเนี่ยมีคลิปวิดีโอนะคะของครูจอยเองในเรื่องของการวอร์มอัพร่างกายนะคะมาให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและนักเรียนครูจอยก็มีการบ้านสำหรับ วิชาพละศึกษาด้วยคือให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอนะคะคนละ1คลิปนะคะลงในกลุ่มนะคะกลุ่มไลน์ด้วยนะคะเพื่อเป็น คะแนนเก็บของนักเรียนเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูจอยนะคะในวิชาพละศึกษานะคะวันนี้ครูจอยจะมาสอนการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะโดยวันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ศีรษะกันก่อนนะคะ เดี๋ยวท่าแรกก่อนเลยนักเรียนเอามือไปไว้ด้านหลังของศีรษะค่ะแล้วก้มหัวลง นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะทำท่าละ10 ครั้งนะคะต่อไปเงยหน้าขึ้นเอามือไปจับด้านล่างของคางนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อมาค่ะเอนศีรษะไปทางด้านขวานะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปค่ะต่อไปนะคะเอามือซ้ายขึ้นมาค่ะเอนศีรษะไปทางด้านซ้ายนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดแล้วค่ะท่าของศีรษะนะคะต่อไปแขนค่ะเอาแขนขวาขึ้นมาเอาแขนซ้ายล็อกนะคะ ทุกคนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างเอาแขนซ้ายขึ้นมานะคะแขนขวาล็อก นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แขนเสร็จแค่นี้นะคะต่อไปขาค่ะขายกขาซ้ายขึ้นมาก่อนนะคะ นักเรียนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนข้างเปลี่ยนไปเป็นด้านขวามั่งนะคะ นักเรียนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปค่ะ ขาซ้ายไปทางด้านหลังนะคะนักเรียนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปด้านขวาค่ะ นักเรียนนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับการวอร์มอัพร่างกายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจอยมีการบ้านสำหรับวิชาพละศึกษานะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะการวอร์มอัพร่างกายนะคะให้ครูจอยส่งให้ครูจอยได้ไหมคะอยากเห็นว่านักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเคยเรียนกับครูจอยมาแล้วนะคะฝากนักเรียนทุกคนนะอัดคลิปวิดีโอด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านสำหรับวันนี้กันเลยนะคะ วันอันนี้คือการบ้านสำหรับวันนี้นะคะข้อที่1ให้นักเรียนวาดภาพอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะพร้อมทั้งอธิบายการทำงานของอวัยวะให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ ข้อที่2การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะมีอะไรบ้างจงอธิบายให้ละเอียดนะคะข้อที่3ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอตามที่คุณครูสอนในเรื่องของการวอร์มอัพร่างกายคนละ1คลิปนะคะส่งในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะการบ้านสำหรับวันนี้ไม่เยอะนะคะฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านคุณครูเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วส่งการบ้านด้วยนะคะนั่นคือคะแนนเก็บของนักเรียนนะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ